สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการอ่านผลการวิเคราะห์องค์ประกอบภายในร่างกายด้วยเครื่อง Inbody กันนะครับ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเช่น เพศ อายุ ส่วนสูง เบอร์โทรศัพท์ และอีเมลครับ หลังจากที่เราทำการวัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่แดชบอร์ด เปิดบลูทูธแล้วกดปุ่มเริ่มสแกน เพียงเท่านี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเข้าสู่โทรศัพท์มือถือของท่านครับ สำหรับเครื่อง Inbody ที่เก่ากว่าปี 2014 นะครับ ให้เรากดปุ่มไปที่ปุ่มเพิ่มผลลัพธ์ จากนั้นกดปุ่มป้อนข้อมูลผลลัพธ์ Inbody แล้วกรอกข้อมูลตามจริง เพียงเท่านี้ผลลัพธ์ก็จะเข้าสู่โทรศัพท์มือถือของคุณเช่นกันครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะแสดงน้ำหนักตัว มวลกล้ามเนื้อลาย หรือมวลกล้ามเนื้อโครงร่าง เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ ตัวที่ยิ่งมากยิ่งดีคือมวลกล้ามเนื้อครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดมาที่หน้ารายละเอียด หน้าจอจะแสดงน้ำหนักตัว มวลกล้ามเนื้อโครงร่าง มวลไขมันในร่างกาย จากผลที่ได้นะครับ จะพบว่าบุคคลท่านนี้มีมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างมาก มีไขมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ และคะแนน Inbody หรือว่าคะแนน Overall นะครับ อยู่ที่ 85 คะแนน โดยหลักการในการคิดคะแนนนะครับ จะดูที่สัดส่วนกล้ามเนื้อกับไขมัน ถ้ามีมวลกล้ามเนื้อมาก ไขมันน้อย คะแนนก็จะสูงครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์กราฟ น้ำหนักตัว มวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน ซึ่งจะแสดงออกเป็น 3 แบบด้วยกันคือ C curve I curve และ D curve ครับ จากรูปนะครับจะเป็นลักษณะของ D curve คือมีมวลกล้ามเนื้อมาก ไขมันน้อย ร่างกายแข็งแรง มีรูปร่างที่ดี ซึ่งเป็นรูปร่างในอุดมคติของใครหลายๆคน ลักษณะต่อไปนะครับ เป็นลักษณะของ I curve คือมีน้ำหนักตัวมวลกล้ามเนื้อ และมวลไขมันพอๆกันครับ เป็นลักษณะเส้นตรงคล้ายรูปตัว I ซึ่งคนที่อยู่ในลักษณะของ I curve นะครับ ควรจะพัฒนารูปร่างของตัวเองให้เป็นลักษณะ D curve ในลำดับต่อไป โดยการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ลดไขมันร่างกาย จากการออกกำลังกายด้วยแรงต้าน และการออกกำลังกายแบบแอโรบิกควบคู่กันไปครับ สำหรับผู้ที่มีลักษณะ C curve นะครับ อาจจะมีน้ำหนักตัวและปริมาณไขมันในร่างกายมากกว่าปกติ เมื่อเทียบกับกล้ามเนื้อ ซึ่งผู้ที่มีลักษณะ C curve ควรจะพัฒนาตัวเองให้เป็นลักษณะ I curve และ D curve ในลำดับต่อไป โดยมุ่งเน้นเรื่องการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันเป็นหลัก และควรออกกำลังกายด้วยแรงต้าน เพื่อป้องกันไม่ให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อในขณะลดน้ำหนัก รวมถึงต้องควบคุมอาหาร ลดของทอดของมัน ลดปริมาณน้ำตาลลง และควบคุมพลังงานที่รับต่อวัน ไม่ให้เกินพลังงานที่ใช้ไป ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะดูเรื่องของการวิเคราะห์ภาวะความอ้วนนะครับ ก็จะมีค่าดัชนีมวลกายหรือว่าค่า BMI ครับ โดยค่า BMI นะครับ ปกติจะอยู่ที่ 18.5 ถึง 23 สำหรับคนเอเชีย ส่วนคนยุโรปครับจะอยู่ที่ไม่เกิน 25 ครับ แต่สำหรับนักกีฬาหรือว่าคนที่เล่น weight training หรือออกกำลังกายหนักๆนะครับ ตัวค่าดัชนีมวลกายเนี่ยก็สามารถเกินค่ามาตรฐานได้นะครับ เนื่องจากคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างมากกว่าคนปกติทั่วไปครับ
ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นค่าสัดส่วนไขมันในร่างกายหรือว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันครับ สำหรับคุณผู้ชายนะครับ ค่าปกติจะอยู่ที่ 10-20% ครับ ส่วนของคุณผู้หญิงนะครับ ค่านี้จะอยู่ที่ 18-28% ครับ
ในลำดับต่อไปนะครับ เป็นการวิเคราะห์ภาวะอ้วนลงพุงครับ ในส่วนนี้ครับก็จะบอกระดับไขมันในช่องท้องหรือว่าระดับไขมันในอวัยวะภายในครับ โดยค่าที่สามารถวัดได้ครับจะอยู่ที่ระดับ 1-20 ครับ ส่วนค่ามาตรฐานครับควรจะอยู่ระดับที่ต่ำกว่า 10 ครับ จากในรูปนะครับ ระดับไขมันจะอยู่ที่ระดับที่ 3 ครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ระดับการเผาผลาญพลังงานขั้นพื้นฐานหรือค่า BMR คือค่าที่เราเผาผลาญพลังงานในขณะที่เราพักครับ ถ้าเรามีกิจกรรมต่างๆทางกายเพิ่มมากขึ้น การใช้พลังงานของเราก็จะมากขึ้นครับ ค่า BMR สามารถเพิ่มขึ้นได้โดยการออกกำลังกายที่เน้นการสร้างกล้ามเนื้อ ยิ่งกล้ามเนื้อมีมาก การใช้พลังงานของเราก็จะมากขึ้น ค่า BMR ของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับ ถ้าเรากดในหัวข้อประวัติ ก็จะบอกประวัติในการใช้เครื่อง Inbody ของเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้าง โดยจะบอกคะแนน Inbody บอกน้ำหนักตัว มวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน เพื่อวางแผนในการพัฒนาร่างกายและรูปร่างในลำดับต่อไป และในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเรากดไปที่การจัดอันดับนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบคะแนน Inbody ของเราเมื่อเทียบกับผู้ใช้บริการท่านอื่น ว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ในคะแนน ranking ที่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับเพื่อนๆหรือผู้ใช้บริการท่านอื่น และนี่ก็คือวิธีการอ่านผลการวัดองค์ประกอบภายในร่างกาย ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Jinmedifit ด้วยครับ